ไปกันเลยครับ นี่ เซียนอาร์ต เซียนออฟครับ ก็บุคคลชี้เป้าครับ อันนี้ผึ้งหายตาตูบ เจอมิมเล่นงานครับ ลองของ ลองของ วันนี้จะพาไปเล่นของใหญ่นะครับ พรานออฟกำลังทำขบ เอานี่แหละครับ เศษตอก ทำเอาเลยครับ ง่ายดี ทำไปจากบ้าน มัดแน่นๆ ก็น่าจักหน่อยเถอะ
ตัดน้ำบัวน้ำบ้านนี่เลย เอาลองกัดดีแล้ว
คนไปเห็นครับ คนประสานงานมาเนี่ยครับ
ก็สุกน้ำนะ
น้องกับนายพรานกันครับ หากินตลอดบ่อเขาเนาะ
คือแล้ว
ขาตั้งนั่นน่ะ
บอกว่าตาหลวงคือ
<laughs> ตาหลวงหากินไม่ขึ้น ครับ เดี๋ยวไปชมที่รังผึ้งนะครับ
ผมไปต่อยไปติ๊กอะไรเว้ย ลงโต่ง 10 พอ
เมื่อใดถ้าเล็กๆ กันเลย
แม่งได้แต่วันแรกก็ตอนคนละ 10 โล 10 โลทุกคน
ไอ้แม็กบอกไม่ถึงดอก
แล้วนึกเดี๋ยวถึงน่ะ
ไอ้แม็กบอกมันเขียนเบ็ดได้นะ
บางกอนนะ
นี่นะถุงสางนี่ มีแต่โลกว่า 2 โล
ตัวใหญ่นะ
แต่ว่าไปติ๊กเดี๋ยวถึงจริงๆ น่ะ
แต่ไปติ๊กอะถึงวันนั้น
ติ๊กกับไปต่อยเนี่ยถึง สองคนเนี่ย แล้วนึกก็ถึงเหมือนกัน แต่นึกเทปูทิ้งเนาะ เอาถุงใส่ฝาเนาะ พอไปมา
บรรยากาศวัดสะพานข้ามทางรถไฟ
ได้ประมาณโลกว่า ปลาช่อนสี่ตัวไปดู ประมาณบ่ได้กันนะ ประมาณสอง
วิวสวยๆ ระหว่างทางครับ ครับ เราก็มาถึงรังผึ้งแล้วนะครับ ครบ ผึ้งอยู่ข้างบนนะครับ ย้อนแสงครับ เดี๋ยวผม
ตั้งตลอด
เอาถ่ายมาดูไป ถือกัน กูยึดมัดตรงนี้
ดีพัน อ่ะ ถือไว้มึงขอไปถือ
ไปยืนตรงนี้เดี๋ยวเข้าไปทำไมเนาะ
ตั้งไว้งั้นเลย
นี่นะครับ เซียนครับเซียน
ดามันชักย้ายเลย โอ้ เปียะ
ที่มันมาหาฉันนี่ จ้ามันมาหาฉัน ที่มาหากูเต็มเลยเอาจุดเลยดีเลย
กูลังควนไว้นี่เลย มีน้ำไหมจ๊ะ วะ ถ่ายกูด้วย
กูเองสำลักควันมึงเลย เฮ้ยมันบินมาหาอีกเฮ้ยครับ เฮ้ยบินมาหากูเต็มเลย ใครอยู่นี่เด้อ
ควันดีไหม เจ็บตาหมดเลยเนี่ย
เฮ้ย ไม่มาหาแต่กูเฮ้ย
มันก็มาตัวนี่เลย จ้าตังครบไปก่อนเด้อเดี๋ยวมันมืดมืดไว
แมงไม้ขากูเยอะ
โอ้ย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  ไฟไหม้ตีน จ้าตังครบไปก่อนแล้วครบหมดนะ ตัวทั้งล่างกับจุด
หลังจุด
<laughs> ทั้งล่างกับจุดจิ้มหมดเก่า มีแล้วก็ไผ่นี่แล้ว
จุดนะ
จุดแมมก็ไผ่
นี่อ๊อฟมึงปัดมาทางกูดึงหือวีนว่าเต็มกูเลยนะ
อ่ะคือกบ เกิดจากหัวไปลงหรอก
จังช่วยไอ้ก็ลงไปเลยดิ เอาไฟดับพี่
ไม่ดับแล้วเอาเนี่ยไปเช็คครับหลับลังก็ เดี๋ยวเราบ้าจะออกละ
มาถือให้กูเถอะถือคลิปให้กูเถอะ เพียกได้นะ
เอามาเร็วๆ
อ่ะไป
ไปไหนดอกมันไปทางไหนมันอยู่นี่มัดแล้วพวกอันอยู่บนที่มัด
โอ้ ตกอยู่น่ะ
มองไม่ชัดนี่กล้องนี่ไม่ใช่เวียนนี่นะ จุดให้กันมั้ง
ไหนตั้งครบไปซะมึงกี่เดือนนี้กูไปไหนล่ะ
เร็วๆต้องบนมัดเลยเด้อ
ฟังไหม
ฮะ
ต้องบนมัด
เอามือหลับเลยนะเอาไปหลับดู
มาเร็ว
ถือไปซะ
เอาวางควบไปก่อนเถอะ
จุดดู
ติดแล้วน่ะ มึงตั้งไว้เป่าเถอะ วางครบไป
ถือเถอะมึงก็ถือคลิปเถอะ ครับเซียน
เรารู้จัก จานเนี่ยใหญ่บันไดไปนั่นน่ะ
ตัวเราใส่ อ๊อฟเนี่ยตัวนี่ ตัวสวนเนี่ย
ต้องปิด
มันตามไป
ตามเนี่ย ตามหลังมัน
จบภารกิจแล้วครับ อยู่เนี่ยครับพิงอยู่ข้างหลังบ้านเนี่ยครับ เดี๋ยวไปแบ่ง ครับ แล้ว